เฮ้ย ไปไหน ไปต่อ ไปต่อ ไป วิ่ง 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 วิ่ง
ดันมา ดันมา
ครั้งแรกในชีวิตที่ข้อยใส่จังซี่มา ใส่ไอโฟน
ปกครองอาเจียน นักกีฬา ครับก็ ขอบคุณท่านมา แสดงความภาคนะครับ ราชการตำบลนะครับ และท่านผู้มีเกียรตินะครับ ท่าน เดินทางได้มาชม มาให้กำลังใจกับลูกหลานนะครับ
ได้ยินเสียงเมื่อวานเดินเราเพลเลยดิ
สีฟ้าปอเทีย นะครับ ก็จะมีเพลงชาติไทยนะครับ ขวัญกำลังใจให้กับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่มาร่วม กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ ท่านก็จะได้สวยนะนะครับนึกถึงเพลงที่บ้าน ดูเพลงไป รู้สึกถึงความ นะครับ แต่ถ้าเป็นลาย แบบกัมพูชาก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นลายอีสานบ้านเรา ลายไทย ลายของคนไทย แต่ถ้าเป็นลายของกัมพูชาก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตอนนี้สวนกีฬาของเรานะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับแต่ละหมู่บ้านก็ถือว่าได้ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างหนาแน่นนะครับทั้ง 12 หมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านศรีสุขบ้านหนองเรือบ้านหนองแก้ว บ้านหมอกบ้านโลง บ้านกล้วยบ้านทุ่งอำนวย บ้านพระจันทร์บ้านลุกไทย บ้านผาพระพยุงโทหนองกะทินะครับ ทางท่านผู้นำเองนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมนักกีฬาของเรา ตัวแทนเยาวชนนะสภาเยาวชนเนาะสภาเยาวชนก็ได้จัดขบวนนักกีฬา นะครับ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณผู้นำทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขโนราเป็นอย่างดีนะครับได้นำนักกีฬาเข้าสู่สนามในวันนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับนะครับ ของ แต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือ ของพี่น้องประชาชนนะครับ ทำให้เกิดความ สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะลงไร่ลงนานะครับทำร่างกายให้แข็งแรงก่อนเนาะเอาวอร์มร่างกายนะอย่าเล่นจนบาดเจ็บนะครับเอาวอร์มร่างกายก่อนเนาะ ให้ร่างกายแข็งแรงก่อนที่จะไปลงกระโดดข้ามนะครับ ต่อไปเชิญทุกท่านนะครับให้เกียรตินะครับได้ร่วมขบวน พิธี
ที่ 22 ตุลาคม 2568 ณ สนามโรงเรียนบ้านกล้วย หมู่ที่ 6 ตำบลศรีสุข อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนเข้าสู่พิธีเปิด นักกีฬาทั้งหมดตรง นักกีฬากลับหลังหัน นะครับเราจะทำพิธีเคารพธงชาติและธงกีฬาให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นจะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการ ขอเชิญตัวแทนนะครับประจำธงนะครับที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ นะฮะ ชุ่มชื้นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ใหญ่สำอางพิศวงขวัญนะครับ และก็ท่านสปตนะครับท่านประโยชน์สุธรรมนะครับ และบ้านออมแก้วนะครับหมู่ที่3นะครับท่านผู้ใหญ่ไอแสงแก้วนะครับแล้วก็ท่านบูลบุญเชิดท่านสมาชิกสปตนะครับ และ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาหมู่ที่4บ้านหอครับ ท่านผู้ใหญ่อรชรทองคำนะครับและท่านจารุวรรณดูเรืองรำนะครับสมาชิกอบต.ศรีสุขนะครับหมู่ที่4มาด้วยชุดสีน้ำตาลนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับนักกีฬาบ้านหอกของเรา ต่อไปนะครับอันนี้ขบวนที่เดินตามไม่ใช่นักกีฬาใช่ไหมหรือใช่ครับ ใช่โอ้ตัวจริงนะแต่ว่าแต่งชุดไทยมาก่อนแล้วกัน <laughs> เป็นอสมนะรวมพลังอสมเป็นว่าครั้งแรกในชีวิตนะบ้านโนงนะครับบ้านโนงนำโดยท่านกำนันสมหมายยิ่งอินนะครับท่านบูลพึงพืชนะครับสมาชิกอบต.นะพร้อมด้วยนักกีฬาทีมสีชมพูนะครับและก็ท่านผู้นำหมู่บ้านทุกท่านนะครับ และบ้านกล้วยนะครับบ้านกล้วยบ้านเจ้าภาพเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ใหญ่วัชรพลแก้วงามนะครับ ท่านรองดึงทิศเทียนแก้วนะครับและท่านน้อยปัญญาฉลาดท่านสมาชิกอบต.ศรีสุขนะครับมาด้วยชุดธีมสีขาวนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอ้มีคำคมด้วยนะบ้านกล้วยแชมป์ตลอดกาล การันตีด้วยถ้วยรางวัลบนว่ามาเมื่อหมู่บ้านตั้งแต่ปี 40 ฮอดปัจจุบัน ปัดโท นะครับ ถ้าเป็นอนุสาวรีย์ก็น่าจะเป็นอนุสาวรีย์ถ้วยรางวัลแล้วผมว่า สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ ระวังนะฮะครีเอเตอร์จะโดนชน <laughs> ไม่เป็นไรครีเอเตอร์บ้านกล้วยมันว่า ชนได้ รถนี้จะไปตรงนะครับรถกระบวนนักกีฬานะฮะ นี่แหละครับผลผลิตของบ้านกล้วยผลิตนักกีฬามาเต็มที่เลยนะบ้านโคกอำนวยครับขบวนนักกีฬามาด้วยชุดสีเทานะครับ ท่านผู้ใหญ่อนุศักดิ์อาถานนะครับท่านสุทินเจือจันทร์นะครับสมาชิกอบต.และพี่น้องบ้านโคกอำนวยทุกท่านนะครับ มาร่วมให้กำลังใจนะครับในวันนี้ บ้านพระจันทร์ ชุดรีไซเคิลโอ้เป็นหมู่บ้านนำร่องในเรื่องของขยะคนวะ ไปเบิ่งในบ้านมีแต่ขยะเต็มบ้านเลยท่านประธานสภาบอก <laughs> นะครับ ก็จะเป็นด้วยชุดสีแดงนะครับบ้านพระจันทร์เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่สมัครสมาชิกขยะเยอะที่สุดเลยมันวะ นะฮะแต่ละงานต้องแย่งขยะกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยคงสมคิดนะครับท่านสุพจน์พรหมาท่านประธานสภานะครับ บ้านลูกควายนะครับ มาด้วยชุดสีฟ้าสดใสนะครับท่านผู้ใหญ่จำลอง ดีพร้อมนะครับแล้วก็ท่านธัญภาทองมูลนะครับสมาชิกสภาอบต.พร้อมด้วยพี่น้องนะครับชาวบ้านลูกควายทุกท่านเลยนะ ปีที่แล้วนะครับทางบ้านลูกควายเป็นเจ้าภาพนะครับรับการแข่งขันกีฬานะครับตำบลศรีสุขของเรา ปีนี้มาที่บ้านกล้วยนะต่อไปบ้านท่าพระครับสีน้ำเงินนะครับ ท่านผู้ใหญ่พัชรีพัสดานะครับแล้วก็ท่านนิคมแนวศูนย์ อยู่ไหมครับ อยู่นะท่านยังอยู่นะครับ <laughs> นะครับท่านมาร่วมโอ้ท่านอยู่ตรงนี้เองท่านวะท่านจะเอาชนะทุกรายการเลยท่านวะ นะ ต่อไปนะครับบ้านขยุงทองนะครับ มาด้วยชุดสีเหลืองนะครับ ท่านผู้ใหญ่กูลทองอ้มนะครับแล้วก็ท่านเสรีนพรัตน์รองประธานสภานะครับ หมู่บ้านสุดท้ายบ้านหนองกระถิน นะครับ มาด้วยชุดสีส้มนะครับ หนองกระถินของเรานักกีฬาเยอะเหมือนกันนะ ก็ดูจากนะเอาน้องเยาวชนมานะครับก็จะเป็นต้นแบบของกีฬาในอนาคตเลยทีเดียวนะท่านผู้ใหญ่อภิชาติสุขดีนะครับและก็ท่านพิมพาบุญเหมาะนะครับท่านสมาชิกอบต.นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทุกหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีอย่างสูงนะครับท่าน หลายๆท่านนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจกับพวกเรา ผู้อำนวยการโรงเรียนพระจันทร์ศรีสุขครับ และท่านบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมฝึกซ้อมนะครับ ให้กับน้องๆหนูๆของเรานะครับ ได้แสดงออกนะครับ ในกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะ สมัยก่อนนะแข่งขันกีฬาตำบลเนี่ยเราต้องไปจ้างมาจากโรงเรียนใหญ่ๆนะซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากตำบลศรีสุขของเรานะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะฮะการศึกษาของเรามีการพัฒนามากขึ้นนะฮะ ขบวนต่อไปนะฮะเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขครับ สุดยอดเลยนะครับนำโดยขบวนพระบรมฉายาลักษณ์นะครับขบวนธงชาติธงสี
ยิ้มได้เป็นยัง
นะครับ แล้วก็ขบวนป้ายโครงการกีฬาศรีสุขสัมพันธ์นะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้านะฮะการคัดแยกขยะนะครับ ช่วงนี้ห้ามเผานะต่อสั่งเก็บเกี่ยวแล้วไถกลบเลยทันที ไอแสงแก้วนะครับ แล้วก็ท่านมูลบุญเชิดท่านสมาชิกสบตนะครับ และ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาหมู่ที่ 4 บ้านหอในชีวิตนะบ้านโนงนะครับบ้านโนงนำโดยท่านกำนันสมหมายยิ่งอินนะครับ ท่านบูลถึงพืชนะครับ สมาชิกอบตนะพร้อมด้วยนักกีฬาทีมสีชมพูนะครับ และก็ท่านผู้นำหมู่บ้านทุกท่านนะครับ และบ้านกล้วยนะครับ บ้านกล้วยบ้านเจ้าภาพเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ใหญ่วัชรพลแก้วงามนะครับ ท่านรองฤทธิ์เทียนแก้วนะครับ และท่านน้อยปัญญาฉลาดท่านสมาชิก อบตศรีสุขนะครับมาด้วยชุดทีมสีขาวนะครับ
ยืมอะไรโชว์
สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอ้ มีคำคมด้วยนะบ้านกล้วยแชมป์ตลอดกาล การันตีด้วยถ้วยรางวัลบนวะมาเมดหมู่บ้านตั้งแต่ปี 40 ฮอดปัจจุบัน ปัจจุ นะครับ อนุสาวรีย์ก็น่าจะเป็นอนุสาวรีย์ถ้วยรางวัลแล้วผมว่า สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ ระวังนะฮะครีเอเตอร์จะโดน ชน <laughs> ไม่เป็นไรครีเอเตอร์บ้านกล้วยคนนั้น ชนได้ มาด้วยชุดสีฟ้าสดใสนะครับ ท่านผู้ใหญ่จำลองดีพร้อมนะครับ แล้วก็ท่านธัญภาทองมูลนะครับ สมาชิกสภาอบต.